สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio นะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พนิดาจงสุขสมสกุลมารายงานตัวทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร และในชื่อเดียวกันค่ะ Facebook Live ของเราด้วยนะคะ รวมไปถึงบน YouTube ด้วย ทั้งออนไลน์และ on air นะคะ เป็นเรื่องราวสาระดีๆที่ Glocal Digiradio นำมาเล่าเรื่องจากเรื่องเล็กๆในชุมชนจะขับเคลื่อนร่วมกันอย่างไรในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นที่ทำให้เย้ายวนใจคนมาร่วมชิมร่วมรับประทานกันในหลายๆ episode ด้วยกันทั้ง เก้า อำเภอของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าอาหารพื้นถิ่นจะเย้ายวนใจให้กลับมาเยือนถิ่นมาชิมรสชาติฝีมือของแม่ได้อย่างไรแต่ละอำเภอนะคะ คนพิษณุโลกของเราเก่งๆหลายคนเลยทีเดียว แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพหรือต่างประเทศ แต่รสชาติฝีมือที่เราเคยชิมกัน อาหารต่างๆในตลาดใต้ได้ถูกนำมาเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นมุมมองหนึ่งของการท่องเที่ยววัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นในจังหวัดพิษณุโลกของเรา และที่อำเภอนี้ค่ะอำเภอนครไทย หลายคนชอบขึ้นไปที่ภูลมโล ภูร่องกล้า และแน่นอนค่ะ ที่บนนั้นก็มีอาหารของคนชาติพันธุ์ม้งอยู่บนนั้นด้วย ในขณะเดียวกันภายในอำเภอเส้นทางเดียวกันนะคะ ตำบลเนินเพิ่ม ก็จะมีคนอีสานที่อยู่ข้างล่างในอำเภอนครไทย ตำบลเนินเพิ่ม ที่ก็มีอาหารพื้นถิ่นของชาติพันธุ์ อีสานอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่หาได้จากธรรมชาติไม่ว่าจะปลาเกาะเกาะอยู่ตามซอกโขดหินต่างๆ รวมไปถึงผักที่หาได้นะคะ ไข่มดแดงสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หารับประทานได้ในตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จะเป็นอย่างไรไปตามชมคลิปวิดีโอดีๆ ที่ให้ความรู้เย้าเยือนอาหารถิ่นแผ่นดินสองแควค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานครไทย ที่เรายืนตรงนี้คือเอ่ออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ฝั่งโน้นนะฮะที่เป็นภูทับเบิกนะจะเห็นเจดีย์เนี่ยคือวัดทับเบิกเนาะแล้วก็หมู่บ้านทับเบิกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ฝั่งนี้ที่เป็นทิวเขาฝั่งโน้นไปก็คือจังหวัดของพิษณุโลก ก็คือตรงนี้เป็นจุดชมวิวสามจังหวัด
ข้าวใหม่ไก่ดำน้ำพริกม้ง แข็งแรงกันขนาดนี้เพราะข้าวใหม่ม้งมีคุณค่าสารอาหารแอนโทไซยานิน สารต้านอนุมูล
เข้าอะไรก็ เพราะถ้า เพราะถ้ารีบตำเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นตรงนี้
สารต้านอนุมูลเป็นสารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมอาหารของลำไส้เล็ก ทานได้ทั้งคาวและหวานเลยค่ะ ไก่ดำต้มสมุนไพร พันธุ์ไก่ดำที่บรรพบุรุษมาจากมองโกเลียและจีนตอนเหนือ
你把它装这了。
น้ำพริกม้ง เผ็ดแต่มีคุณค่าวิตามินซีจากมะเขือเทศราชินี ผักชีม้ง เผ็ด เปรี้ยว เค็ม ครบรส เป็นเซตข้าวกลางวันที่ดูสุดแสนจะน่ากินแบบนี้เลย เราไปลิ้มลองรสชาติอาหารกับสถานที่ต่อไป นั่นคืออบต.เนินเพิ่ม
น้ำพริกผักกระทอนนะคะ
นอกจากเมนูของชาวม้งแล้ว นครไทยยังมีเมนูพื้นถิ่นอีกมากมาย เช่น น้ำพริกผักกระท้อน นอกจากความอร่อยแล้ว ยังเป็นสมุนไพรใช้บำรุงรักษาแก้ท้องอืดได้อีกด้วย
วิธีบายก็คือเอาข้าวเหนียวมาทำทำเป็นแผ่นแล้วก็เอาพริกใส่ประกบกันละค่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ต่อกันด้วยเมนูแกงหน่อไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับใครที่กำลังไดเอทอยู่เลยค่ะ เมนูนี้แกงหน่อไม้ที่ใส่น้ำใบยะนางเพิ่มความอร่อยไปอีกขั้น
บ้านห้วยตินตังก็มีล่ามปลาเกาะอะค่ะ
และปิดท้ายคลิปด้วยหลามปลาเกาะ โดยปลาเกาะเป็นปลาที่หายากมาก นานๆทีจะได้เห็นและได้ทานกัน วิธีการทำก็เป็นวิถีดั้งเดิม โดยการนำวัตถุดิบต่างๆไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ขนาดใหญ่ ตั้งไฟเผา รอได้กลิ่น หอมพร้อมรับประทานค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอิน และอาหารท้องถิ่นสุดแปลกตา อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศดีๆที่ลงตัว พร้อมเปิดประสบการณ์ลิ้มลองรสชาติที่แปลกใหม่กับที่นี่ นครไทย
สาระดีๆที่เราติดตามกันทาง Glocal Digiradio ยังคงมีให้ฟังเป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอให้มีความสุขในชั่วโมงการทำงาน ยังคงติดตามสาระน่ารู้ดีๆ จากเรื่องเล็กๆในชุมชนไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆระดับโลก มาร่วมกันแลกเปลี่ยนพูดคุยในสาระดีๆของ Glocal Digiradio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร พนิดาจงสุขสมสกุลและทีมงานสนธยาอุ่นวงศ์ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ